สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องแม่สุเข้าครัวค่ะ วันนี้แม่สุจะมาแบ่งปันวิธีทำน้ำบูดูทรงเครื่องนะคะ เมื่อกี้ได้ไปออกไปเก็บผักข้างบ้านนะคะ เตรียมมาทำเป็นเครื่องปรุงและผักเหนาะค่ะ มีตะไคร้ข่า มะนาว พริกขี้หนู ดอกดาหลาและยอดมะกอกค่ะ ค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงสำคัญนะคะ ก็จะมีน้ำบูดูค่ะ น้ำบูดูนี้เราใช้น้ำบูดูข้นนะคะ พริกขี้หนูสดค่ะ หอม ตะไคร้ ข่า มะนาว กุ้งสด แล้วก็น้ำตาลนะคะ นำหอม ตะไคร้นะคะ พริกขี้หนูมาหั่นนะคะ ให้พอแตกๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เพื่อเพิ่มรสสัมผัสในการกินน้ำบูดูนะคะ หั่นกุ้งลวกนะคะ เป็นชิ้นๆค่ะ ตามด้วยมะนาวค่ะ เอาหม้อนะคะ แล้วก็เทน้ำบูดูลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ หรือถ้าเรามีน้ำที่ลวกกุ้งเมื่อกี้นะคะ เราก็สามารถนำมาใส่ในน้ำได้ค่ะ เพื่อลดความเค็มของน้ำบูดูนะคะ พอน้ำบูดูเดือดนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักบูดูมาใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็เตรียมใส่เครื่องปรุงได้เลยค่ะ หัวหอมนะคะ ตะไคร้ กุ้งนะคะ มีแถมเนื้อปลานิดหน่อยค่ะ ก็บีบมะนาวค่ะ มะนาวเนี่ยนะคะ เราอาจจะต้องใส่ให้เปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ตัดความเค็มของน้ำบูดูค่ะ ตบท้ายด้วยพริกขี้หนูซอยนะคะ แล้วแต่นะคะ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกขี้หนูซอยเยอะๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำบูดูทรงเครื่องหอมน่าทานมากเลยนะคะ รสชาติจะเปรี้ยว เผ็ด เค็มนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของน้ำมะนาวบวกน้ำบูดูค่ะ ลองนำไปทำทานกันดูนะคะ เมนูนี้กินกับผักสดๆ ข้าวสวยร้อนๆ และหากมีไข่ต้มสักใบ รับรองอร่อยชัวร์ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หากชอบก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของแม่สุนะคะ สวัสดีค่ะ